สวัสดีครับ วันนี้หน้าคุ้นๆ อีกแล้วครับคนนี้ นี่ วันนี้เฮียดวงดี มีแต่โชคมาเยือน นี่
พ่อเกษม
จัดประคำหลวงพ่อเกษม
เจี๊ยะเข้าไป
เนื้อเงิน
นี่ เจ้าพ่อเสือเนื้อทองคำรุ่นแรก
โอ้โห ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ต้องมี 300,000 กว่า
สนใจจัดที่เฮียตี๋ได้เลยครับ
สนใจมาจัดได้เลยครับ
อันนี้จัดประคำไปแล้วนี่
ประคำไปแล้ว
มงคลเกษม 60 พรรษา ปี 2536 โอ้ 30 กว่าปีแล้วนี่
ต้องกดไลค์
ต้องกดไลค์ ได้มาจากชื่ออะไรนะ เพื่อน
ต้นลิโด
ต้นลิโดส่งมอบถึงเฮียตี๋
ตัวแสบ
ดวงดีมีแต่โชค เฮงนะเฮง
เซ็งลี่ฮ่อ
เซ็งลี่ฮอ พันพันล้าน หมื่นล้าน เฮงเฮง ขอบพระคุณครับเฮียตี๋
ขอบคุณครับ